วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการนำเข้าสินค้าที่ควบคุมนะครับ ควบคุมของทางสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรม เพื่อมาจำหน่ายภายในประเทศนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่เราจะมาคุยเรื่องดีๆเกี่ยวกับ Custom Clearance นะครับของทาง V-SERVE ของเรานะครับ ที่จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับตัวของ Custom ตัวเรื่องของใบอนุญาต ตัวเรื่องเกี่ยวกับของที่นำเข้าต่างๆ ที่เกี่ยวพันกับการนำเข้าส่งออก วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการนำเข้าสินค้าที่ควบคุมนะครับ ควบคุมของทางสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรม เพื่อมาจำหน่ายภายในประเทศนะครับ หรือที่เรียกว่าสำนักงานสมอนั่นเองนะครับ ที่การนำเข้ามา ในการนำเข้าตามกฎหมาย สำนักงานของมาตรฐานอุตสาหกรรมนั้น ก็เป็นเครื่องหมายในเรื่องเกี่ยวกับ การสำแดงเครื่องหมายมาตรฐานนะเพื่อต้องการให้สินค้านั้นมีคุณภาพในการที่จะนำเข้ามา นั้นทางรัฐบาลเองทางหน่วยงานสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมเองก็ต้องออกมีประกาศเกี่ยวกับมาตรการในการควบคุมสินค้านะเพื่อให้ได้มาตรฐานคุณภาพที่ดีให้กับผู้บริโภคภายในประเทศนะครับนี่การนำเข้าต่างๆพวกนี้นะครับก็ต้องมีการยื่นเรื่องในการก่อนที่นำเข้า ก่อนที่จะยื่นเรื่องนั้นนะครับก่อนที่จะดูเรื่องของมาตรฐานที่มาควบคุมนั้นนะครับก็จะมีเรื่องของแยกแยะให้เห็นสภาพก่อนว่ามาตรฐานของสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมนั้นแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆนะครับก็เช่นเรื่องมาตรฐานทั่วไปนะเป็นเครื่องหมายที่แสดงในผลิตภัณฑ์ในการที่จะเอาจำหน่ายนะครับเพื่อแสดงหมายถึงคุณภาพของสินค้านั้นๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพวกของอาหารสำเร็จรูปนะครับเพื่อพวกของยาสีฟันวัสดุเครื่องใช้สำนักงานต่างๆเครื่องหมายนี้ก็แสดงโดยที่เราจะยื่นโดยสมัครใจก็ได้โดยไม่ยื่นก็ได้นะครับก็เป็นมาตรฐานทั่วไปแต่สิ่งสำคัญ อันหนึ่งก็คือเรื่องมาตรฐานบังคับ มาตรฐานบังคับนี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะเป็นกฎหมายนะครับที่นำมาใช้มาตรฐานกับทางผู้นำเข้าผู้ส่งออกนะผู้จำหน่ายจ่ายแจกหรือผู้ที่เอามาจำหน่ายต่อต่างๆนะส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า นะผงซักฟอกยาสีฟันเหล็กเส้นคอนกรีตต่างๆนะครับหรือพวกที่เป็น อะไรผู้ที่จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพของ ใช้ในสำนักงานต่างๆพวกนี้นะครับโดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยสำคัญมากนะครับที่ทางสมควบคุมนะครับกรณีนี้เราต้องเป็นเรื่องมาตรฐานบังคับก็มีไม่น้อยกว่า แปดสิบสาม ผลิตภัณฑ์นะฮะซึ่งสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของ V-SERVE ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆหรือเว็บไซต์ของสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมก็จะบ่งชี้ไว้ว่าสินค้าประเภทใดบ้างที่ต้องขอมาตรฐานก่อนการนำเข้า ซึ่งการขอมาตรฐานก่อนนำเข้านั้นท่านต้องเช็คทุกครั้งนะครับว่าสินค้าที่นำเข้ามานั้น นะครับอยู่ในข่ายควบคุมหรือไม่ นะครับ นะข่ายควบคุมเรา นะครับสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมควบคุมนะครับแต่คนตรวจสอบคือกรมศุลกากรเพราะเป็นหน้าด่าน นะครับในการทำพิการศุลกากรนั้นหากสินค้าท่าน นะครับจะต้องขอมาตรฐานอุตสาหกรรมก่อนการนำเข้า นั้นหมายความว่าท่านต้องขอก่อนการนำเข้า นะครับหากมาขอหลัง ท่านจะอาจถูกปรับใช่ไหมหรือบางครั้งท่านไม่ได้ไปยื่นเรื่องไว้เลยตั้งแต่ต้นนะครับทางผู้ประกอบการเองจะถูกปรับสองล้าน อย่างนี้เป็นต้นนะครับตั้งพันหรือ จำคุกสองปีอย่างเงี้ยสำหรับผู้บริหารนะครับหรือเจ้าของสิ่งเจ้าของบริษัทนั้นๆนะเจ้าของผลิตภัณฑ์นั้นๆที่เข้ามาในสินค้าที่เข้ามาตามมาตรฐานอุตสาหกรรมนั้นนะจะต้องมีการแยกแยะจำหน่ายวิเคราะห์นะครับสิ่งที่จะเป็นอันตรายไหมของเด็กเล่นต่างๆพวกนี้นะครับมีสีกี่สีกี่ชิ้นใช่ไหมแต่ละประเภทมีค่าใช้จ่ายหมดนั้นท่านต้องศึกษาก่อนการนำเข้านะครับว่าสินค้าท่านอยู่ในข่ายควบคุมไหมนะครับเพราะบางสินค้าท่านคิดว่าไม่ไม่ควบคุมแต่มีการควบคุมนะท่านต้องไปดูใน list ต่างๆนะครับที่มาเกี่ยวข้องท่านนั่นว่าท่านต้องศึกษาก่อนนะก่อนที่จะนำเข้ามานะครับ เป็นประเด็นสำคัญนะครับเพราะมีค่าปรับด้วยนะถ้าขอหลังจากการนำเข้านะครับนะขอหลังนำเข้านะครับท่านก็ต้องมีค่าปรับอีกนะกรมศุลกากรปรับท่านนะครับปรับเท่าไหร่อีกปรับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะของราคาของแต่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทแต่ไม่เกิน สองหมื่น บาทในแต่ละใบอนุญาตของแต่ผลิตภัณฑ์แต่ละสินค้าสินค้านะครับถ้าหนึ่งไปขนนั้นท่านนำเข้ามานะครับมีหลายผลิตภัณฑ์มีหลายใบอนุญาตท่านก็ถูกปรับตามใบอนุญาตใบอนุญาตแต่ละชนิดไปนั้นท่านต้องขอตัวหลักก่อนนะครับแล้วท่านจะไปขึ้นนะ เอ็น เอส ดับเบิลยู กับทางสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมนะถ้าท่านไม่มั่นใจว่าท่านนำเข้ามาแล้วท่านอยู่ในมาตรฐานบังคับไหมนะท่านต้องไปขึ้นระบบ เอ็น เอส ดับเบิลยู กับทางสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมและทำเรื่องสอบถาม ขอบข่ายผลิตภัณฑ์ไปว่าสินค้าท่านนั้นอยู่ในขอบข่ายของการควบคุมสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมหรือไม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าไม่ควบคุมนะครับทางสำนักงานมาตรฐานก็จะออกหนังสือมาให้ท่านนะว่าสินค้าไม่อยู่ควบคุมท่านก็สามารถเอาไปใช้งานได้แต่ต้องยื่นทุกครั้งที่มีการนำเข้านะครับว่าอยู่ในข่ายควบคุมหรือไม่อย่างนี้เป็นต้นนะถ้าท่านมีการควบคุมท่านก็ต้องไปขึ้นทะเบียนนะจดใบอนุญาตกับทางสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมถ้าเป็นเครื่องไฟฟ้าอาจจะต้องรับเจ้าที่ไปตรวจสอบโรงงานกระเบื้องตรวจสอบโรงงานของผู้ผลิตผลิตอย่างนี้เป็นต้นนั้นท่านต้องศึกษาในการที่จะขอใบอนุญาตก่อนการนำเข้ามาให้ชัดเจนนะครับหรือบางครั้งท่านนำเข้ามาใช้ในอุตสาหกรรมของท่านเฉพาะนะหรือใช้ในการของ ของท่านเฉพาะไม่ได้ไปขายที่อื่นอย่างนี้ท่านก็ไปยื่นอีกแบบหนึ่งในการมาใช้ในของอุตสาหกรรมของท่านเองอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งมีหลากหลายมากในการที่จะ สอบถามในเรื่องเกี่ยวกับมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับแต่นี่เป็นสิ่งที่ท่านจะต้องให้ความระมัดระวังนะหรือบางครั้งนำเข้ามาเรียบร้อยแล้ว นะครับแต่ไม่ทราบว่าสินค้าท่านอยู่ในข่ายควบคุมของตามมาตรฐานอุตสาหกรรมลืมถามตัวแทนท่าน นะไหมเอาเข้ามาก่อนเรียบร้อยแล้วแต่ท่านไม่อยากถูกปรับไม่อยากถูก ดำเนินคดีต่างๆนี้เป็นต้นท่านก็สามารถที่จะนำสินค้านี้โยกย้ายเข้าไปในเขต ปลอดอากรนะหรือเขตปลอดการเสรีนะครับที่ได้รับการยกเว้นเรื่องของมาตรฐานอุตสาหกรรมโดยใส่ exempt เข้าไปนะ exempt หนึ่งห้าแปดเข้าไปเพื่ออะไรเพื่อที่จะเอาเข้าไปเพื่อการส่งออกนะอ้างว่าเพื่อการส่งออกก่อนนะแต่ท่านที่จะเอามาขายในประเทศต่อนะครับท่านก็ต้องยื่นใบอนุญาตให้ผ่านก่อนนะครับแล้วก็ค่อยออกจากเขตปลอดอากรหรือเขตปลอดการเสรีเพราะของที่ออกจากเขตปลอดเขตปลอดเสรีนั้นถือว่าเป็นของ วันที่ออกจากเขตปลอดหรือออกจากเขตปลอดเสรีถือว่าเป็นวันนำเข้าใช่ไหมแต่ท่านอยู่ในนั้นถือว่ายังไม่นำเข้ามาสำเร็จแต่ท่านก็ไปยื่นขอออกก่อนแต่ท่านตัดสินใจว่าจะโยกเข้าไปในเขตปลอดอากรเขตปลอดเสรีต่างต้องโยกย้ายภายในสามสิบวันนะครับนับแต่วันนำเข้าเข้าไปนั่นสิทธิ์ท่านก็หายเหมือนกันนี่เป็นต้นนะครับนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กน้อยนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการขอ เครื่องหมายมาตรฐานอุตสาหกรรมในการที่จะยื่นเรื่องเข้าไปในระบบของ สำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับมีข้อสงสัยก็สอบถามทาง V-SERVE ได้ยินดีให้บริการท่านนะครับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
หากผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ V-SERVE Group ค่ะ สามารถเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี เซิร์ฟ โลจิสติกส์ ดอท คอม นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์กับเรา โปรดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และช่องทางต่างๆได้ที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์ของเราได้ที่นี่ V-SERVE Logistics Skill Channel ค่ะ